นี้เรามาดู Hamheart นะครับ เอฟ บี หนึ่งสี่หก เค อาการก็คือส่งไม่ออกนะครับ วิเคราะห์คร่าวๆนะครับ สังเกตว่าเวลากดส่งนะปึ๊บ โอ้เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อนนะฮอนนะครับปึ๊บ เวลากดส่งเนี่ย ถ้าดูที่เครื่อง service เนี่ยขึ้นอะไรก็ไม่รู้ความถี่มั่วๆซั่วๆนะครับ ออกเป็นมิลลิวัตต์นะ แต่เวลามาดูที่กระแส เห็นไหมกระแสขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่ แอมป์เนี่ยคือกระแสทำงานปกติของ พี เอ เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องเสียงนะ เสียงรับมานะครับ เสียงส่ง มา อ่าแสดงว่าภาคความถี่ก็ยังทำงานปกตินะครับ เรามาดูในภาครับกันบ้างนะครับ หนึ่งสี่หกจุดเก้าเก้าห้า ป้อนไปที่ ศูนย์จุดสอง ไมโครโวลต์ เพิ่มนิดหน่อย อ่ะโอเคก็ยังถือว่ายังรับได้ปกตินะ ถ้าเราเจอ สถานการณ์ประมาณนี้นะครับ มันจะเสียที่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พอแกะมาก็เจออะไรประมาณนี้นะ เหมือนมีการทำมาแล้วเหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันมีรอยตะกั่วนะ แต่ว่ามันดูหมองๆไงไม่รู้นะ แต่ผมขอทำความสะอาดก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองขี้ไฟแล้วก็ผมจะลองเช็ค คลื่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเอาแบบ ง่ายๆพื้นฐานก่อนแล้วกันนะโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาเสาเนี่ยมาใส่กับเข็มตัวนี้นะครับ เพื่อดูว่า มันมีคลื่นออกตำแหน่งไหนบ้างนะครับเมื่อกี้ที่ลองเช็คเนี่ย ตัวนี้คือ พี เอ ใช่ไหม แล้วก็ไล่ไปนะลองมาจิ้มที่ตรงเนี้ยมันมีคลื่นออกครับเนี่ย มีคลื่นออกนะ ไม่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูไอตัววัด field strength meter นะครับเอาเป็นว่าฟังตามผมบอกแล้วกันนะครับผมก็มาที่ตำแหน่งนี้ก็ยังก็ยังเห็นอยู่นะ ก็ยังเห็นว่ามีคลื่นออกนะครับ แต่ว่า พอมาผ่านตัว C ตัวเนี้ย เรามาวัดที่ฝั่งนี้ไม่เจอแล้ว ไม่ออกแล้วนะครับ เพราะนั้นไอตัวเนี้ยน่าสงสัย นะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะ ถามว่ามันเป็นค่าอะไรรู้ไหมไม่รู้หรอกนะครับ โอ้นี่ไงขาแตกนะขาแตกไปแล้ว ค่าอะไรไม่รู้หรอกนะครับ ก็ ไปหาตำแหน่งที่มันใกล้เคียงกันอะในเครื่องรุ่นอื่นนะครับ โอ้อันนี้เน่าเกินเดี๋ยวหาบอร์ดสวยๆก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ ไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้แล้วกันนะดูใกล้เคียงนะครับก็คือ ตำแหน่งนี้นะ อ่านี่นี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อ่าผมมองดูแล้วหน้าที่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวลองมาใส่ดู ก็ไม่ได้รู้ค่ามันนะครับว่ามันค่า ความจุเท่าไหร่นะ ในตัว C อันเนี้ยเพียงแต่ว่า เราดูตามตำแหน่งหน้าที่ของมันที่มันใกล้เคียงกันนะครับจากอีกตัวหนึ่ง ก็ลองหามาใส่ดูนะครับ หน้าสัมผัสตรงเนี้ยมันหายไปแล้วนะเดี๋ยวจะต้อง ต่อให้มัน เข้า อึ๊บ เดี๋ยวต้องพยายาม ให้ให้มัน ไปถึงจุดตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับ อืมโอเคนะถูไถนะครับ เพราะว่าไอตัว จุดจ้ำเดิมเนี่ยมัน ลาโลกไปแล้วนะครับมันหลุดล่อนไปแล้ว ก็น่าน่าจะไม่พ้นเรื่องความชื้นแหละครับ นะโดนความชื้นมานานๆ ทีนี้ลองใหม่นะครับ ลองใหม่นี่เดี๋ยวจะจิ้มตรงขั้วรับส่งสัญญาณเลยนะจุดจ้ำที่ไปขั้ว บี เอ็น ซี เลยนะครับ เนี่ยออกแล้วนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เดี๋ยวผมจะคาไว้งี้ก่อนนะ ซูมออกก่อน กดนะครับปึ้ง นี่เห็นไหมคลื่นออกแล้วนะเนี่ย ปล่อยกดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้วัตต์ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ สรุปว่าปัญหานะครับก็คืออยู่ที่ไอ้ตัวนี้แหละตัว C ตัวเนี้ยนะครับ C มันแตกนะแล้วก็ไอ้ตัวที่เอาไว้บัดกรีอ่ะตรงหน้าสัมผัสมันจุดจุดจ้ำมันนะก็ หายไปด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าผมจะต่อเอียงเอียงหน่อยนะครับลืมเหลือบมันหน่อยเพื่อให้มันไปถึงจุดบัดกรีอีกที่หนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็วัดกำลังส่งให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับอันนี้ก็ประกอบลวกๆไปก่อนนะ กดนะครับหนึ่งสี่หกเก้าเก้าห้ากดปึ๊บ นี่ออกแล้วนะครับ ประมาณสี่วัตต์นะตัวนี้นะครับ นะ โอเคสำหรับ คลิปแนะนำสาระความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องส่งไม่ออกนะครับ ก็ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆประมาณนี้สวัสดีครับ